เนื่องจากว่าในที่ประชุมมีการนำเสนอนะครับคณะกรรมการบริหารเพิ่มเติม นะครับ เพื่อให้งานสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับโดยท่านประธานกำจัดแล้วก็ พวกน้องๆนะครับในการนำเสนอ นะครับรายชื่อที่มีนำเสนอนะครับก็คือพระครู ศรีเมธาภรณ์นะครับ วัดมงคลทับคอพระมหาสมหมายวาปิโท นะครับแล้วก็พระครูกิติรัตนานุกูล มหาจันดี นะครับแล้วก็พระมหาภละพระครูปริยัติวรากร พระครู สิริวิสุทธิสารมหากิติศักดิ์นะครับนะ แล้วก็พระมหาอำนาจอริยเมธีแล้วก็พระครูปริยัติวรานุสิทธิ์พระมหาชาลีแล้วก็พระครูสิริปริยัตยาภรณ์ และนายสมควรเล่าหงนะครับนะอันนี้เป็นคณะกรรมการที่ มีความเห็นชอบจาก ท่านผู้ประชุมว่าอยากจะให้มีส่วนร่วมในการ เข้ามาบริหารชุมนุมศิษย์มงคลทับเคราะห์ของเรา นะครับนะตามรายชื่อ
อุดมมีแล้วไม่ใช่เหรอมีไหม
และเพิ่มเติมนะครับก็คือคุณจาติรัตน์จันใสนะครับนะแล้วก็คุณอุดมสุขกลางนะครับจากช่อง 7นะครับ ซึ่งคณะกรรมการเห็นพ้องต้องกันว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่จะมาขับเคลื่อน ชุมนุมศิษย์มงคลทับเคราะห์นะครับนะ จากประเด็นก็ตามนี้นะครับนะ
โอเค รับพรจากท่านเจ้าคุณหน่อย